ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
jupwee
ชื่อเล่นล่ะ
วี่ค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
มากับ corei3
วันเกิดล่ะ
สิบสาม มกรา
อายุล่ะ
ปลาค่ะ
เพศของคุณล่ะ
แม่มด
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อยู่ที่ไหนเหรอ
พื้นค่ะ
จุดเด่นล่ะคะ
คอ ไอ สาม
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
พากย์ไม่เป็นค่ะ
และที่ไหนเหรอ
TikTok
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีค่ะ
ตอนจากลาล่ะคะ
บ๊ายบายนะ
โอชิมาร์กล่ะ
บลูเบอร์รี่ ลาเวนเดอร์
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ไม่มีค่ะ
fan art ล่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
fan name ล่ะคะ
ไม่ได้ตั้งค่ะ
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีฟ้า
ของที่ชอบล่ะ
ของอร่อย
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
เปิดประตู
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
พระจันทร์สวยดีนะคะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ของอร่อย
ชอบดื่มอะไรเหรอ
โคล่า
ชอบมังงะแนวไหน
ต่างโลก
แนวอนิเมะล่ะ
สาวน้อยเวทมนต์
เกมสุดรัก
ไม่มี
เพลงที่ชอบล่ะ
เยอะมาก
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ควัน
นับถือใครอยู่
พิจูกับฟูจัง
ความฝันของเธอล่ะ
ไม่มี
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับวี่แล้วก็ corei3 ได้ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะ